วันนี้อ่านเข้าเส้นขอชวนคุณผู้ชมมาชื่นชมพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งนอกจากพระองค์จะทรงมีพระราชนิพนธ์หลายเรื่องแล้ว พระองค์ยังมีอัจฉริยภาพในด้านการแปลอีกด้วยนะคะ โดยวันนี้เราจะมาชวนอ่านหนังสือที่พระองค์ทรงแปล เรื่องนายอินผู้ปิดทองหลังพระ พระราชนิพนธ์ลำดับที่2ต่อจากพระราชนิพนธ์เรื่องเมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์นายอินผู้ปิดทองหลังพระทรงแปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษเรื่อง A Man Called Intrepid บทประพันธ์ของเซอร์วิลเลียมสตีเฟนสันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนายอินหรืออินทรพิดที่เป็นชื่อรหัสของเซอร์วิลเลียมสตีเฟนสันซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยราชการลับอาสาสมัครของอังกฤษในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองมีหน้าที่ล้วงความลับทางทหารของเยอรมันเพื่อรายงานต่อนายกรัฐมนตรีอังกฤษและประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเพื่อร่วมกันต่อต้านการขยายอำนาจของนาซีหรือแผนร้ายของฮิตเลอร์ที่หวังแผ่อำนาจเข้ามาครอบครองโลกโดยเริ่มต้นเมื่อประธานาธิบดีรูสเวลต์กับผู้ร่วมงานคู่ใจของเขาได้ช่วยให้เกาะอังกฤษพ้นจากเงื้อมมือของนาซีทั้งที่โดยสหรัฐยังไม่ได้ประกาศสงครามอย่างเป็นทางการ ในปี 1972 รัสเซียได้เริ่มใช้องค์การลับๆต่างๆมากมายในการรณรงค์คุกคามสหรัฐเพื่อกีดกันมหาอำนาจสำคัญนี้ออกมิให้มีทางมาช่วยเหลือประเทศฝ่ายประชาธิปไตยหนังสือเล่มนี้จะมาเผยเรื่องลับๆที่เป็นอาวุธลับที่ทำให้แผนครองโลกของฮิตเลอร์ปิดฉากลงด้วยความพ่ายแพ้โดยมีนายอินและผู้ร่วมในสำนักงานรักษาความปลอดภัยอังกฤษหรือ BSC ซึ่งล้วนเป็นพลเรือนอาสาสมัครเหตุผลสำคัญที่นายอินหรืออินทรพิดออกมาเผยถึงปฏิบัติการลับครั้งนั้นเพราะเขาต้องการสดุดีเกียรติคุณของผู้กล้าหาญทั้งหญิงและชายจากหลายชาติที่ยอมอาสาต่อสู้อย่างนอกแบบแหวกแนวโดยไม่ได้รับการคุ้มครองหรือสิทธิใดๆและเหตุผลสำคัญที่สุดคือเขาต้องการเผยความโหดร้ายป่าเถื่อนของสงครามตัดชีวิต 11 ล้านชีวิตลอนดอนเบอร์ลินฮิโรชิมาและถาวรวัตถุอื่นๆอันเป็นเครื่องหมายของอารยธรรมต้องกลายเป็นซากปรักหักพังนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงแปลมาให้เราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ระดับโลกที่ไม่เพียงได้ความรู้แต่ยังได้ข้อคิดมากมายอีกด้วยค่ะ